คุณม่อนสวัสดีครับ
ค่ะวันจันทร์ก็แดงให้ซื้อหรือว่าแดงให้ขายคะ
วันจันทร์วันนี้แดงก็น่าซื้อครับ
ค่ะ
น่าซื้อนะครับ
ซื้ออะไรยังไงคะ
ก็ วันนี้ผมมา ดูหุ้นเข้าใหม่อยู่ตัวหนึ่ง เหตุผลที่มาเลือกหุ้นตัวนี้เพราะว่า ราคาลงมาเยอะ
ตัวไหนอะ
นะครับลงมาจากวันที่เข้าตลาดเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่า ตอนที่เข้าตลาดเนี่ยราคาหุ้นวิ่งไป นู่นแหละครับคุณม่อนซิลลิ่ง
ค่ะ
นะครับ
มันก็ลิงไปเกือบทุกตัว
แล้ว
IPO
<laughs> นะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ไปเร็วแล้วจบเร็ว
ออกไปแล้วจบ
จบเร็วแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ ราคาหุ้นเนี่ยกลายเป็นว่าจากแพงเนี่ยกลายเป็นไม่แพง
ค่ะ
นะครับผมก็เลยสนใจว่าหุ้นตัวนี้นี่ราคาเมื่อลงมาแบบนี้เนี่ยน่าสนใจ นะครับ ถ้าพูดถึงว่าธุรกิจแล้วนี่ทุกคนคงร้องอ๋อเลยทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องของงานตกแต่งภายใน
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับตกแต่งภายในซึ่งตอนนี้เนี่ย ไปรับงานต่างประเทศเยอะนะครับ
ตกแต่งให้
แล้วราคาหุ้นเนี่ย ตอนเข้าตลาดเนี่ยราคาหุ้น ขึ้นไปถึงนู่นครับ5 บาทกว่า ลงมาเหลือ3 บาท
ให้ทายไหม
ผมรู้คุณม่อนทายถูกแน่ คือหุ้นแบบนี้ผมชอบเพราะว่ามันลงมาลึกไงลงมาลึกผมว่า
Bangkok Dangerous
นะครับบางกอกเดนเจอรัสใช่ไหมฮะ BKD
BKD นะคุณผู้ชม
เห็นลงมาลึกผมว่า
แรงนะพี่แรงนะ
นะฮะผมว่า แบบนี้นะฮะหุ้นแบบนี้เป็นหุ้นที่ นักลงทุนสามารถที่จะจับจังหวะการเหวี่ยงตัวได้ง่ายหน่อย ดีกว่าไปไล่หุ้นสูงๆนะครับ
ไม่เกิดก็ตายละงานนี้เอามา
ก็เรากำหนดจุดคัดไว้ให้ชัดเจน ตรงนี้3.10 บาท นะครับเอาชัดเจนนะเอาชัดเจนก่อนเอาความชัดเจนที่เกิดขึ้นอย่างว่าอะไร
3 บาท 10 ค่ะ
ตอนนี้ราคา3.10 บาท
อืม
เราอย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัว แนวต้านมันไปได้ยาวอยู่แล้วเพราะราคามันกว้างฮะ
อืม
แนวต้านหุ้นตัวนี้ ต้านแรกเลยอยู่ตรงนี้นะครับ3.30 บาท
ค่ะ
ซื้อตรงนี้ไปแนวต้าน3.30 บาทถ้าราคาหุ้นนะครับหลุดนะฮะ304นะครับ
อืม
ไม่ต้องรอ
อืม
ไปเลยครับ
อืม
นะครับให้2 step หลุด304ขายครึ่งหนึ่งก็ได้หลุด3 บาทขายหมด แล้วก็ไม่ต้องคบกันเลยก็แสดงให้เห็นว่า
ค่ะ หลุด3 บาทขายให้หมด
คนเอาเข้าตลาดนี่ใช้ไม่ได้ นะครับ ก็กำหนด2จุดนี้แหละฮะ
เห ตุผลที่แนะนำทางเทคนิคหรือว่าแนะนำเพราะอะไรคะตัว BKD ค่ะ
อันนี้นำทางเทคนิคครับหนึ่งคือเทคนิคอันที่สองที่ผมเรียนว่า มีปัจจัยเรื่องของการที่บริษัทไปรับงานต่างประเทศด้วยทั้งพม่าทั้งรอบบ้านนะฮะ แล้วก็เทคนิคอย่างที่บอกว่าลงมาจากนู่นแล้วลงมาจาก5 บาท
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ไม่ต้องกลัวฮะรับตรงนี้กำหนดจุดคัดด้วย2จุดแต่เวลาเขาดีดขึ้นไปเนี่ยอัพไซด์มันจะเยอะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีดขึ้นไปภายในสัปดาห์นี้ลงมาตรงจุดที่ผมบอกก็เลิกครับ
อืมใช่ไหมเทคนิคใช่ไหม
นะฮะเรา ต้องเลือกให้ได้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ BKD Bangkok Dangerous นั่นเองหรือว่า Bangkok Decon นะคะ
ครับ
อืม
บางกอกไดคอนนะฮะ
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะส่วน DW แล้วคะรอบนี้
ตัว DW ต้องรอพรุ่ง
ค่ะ
นี้ตอนเรามีรอบพรุ่งนี้กี่โมงคุณม่อน
ตอน 11 โมงค่ะ 11 โมง 10 นาทีค่ะ
มี ของดีครับมีของดีเป็น DW ที่ น่าจะได้ราคาต้นๆด้วยนะครับ
อื ม
ก็ต้องรอให้นักลงทุนฟังพรุ่งนี้กัน
เพราะทางเด็กแนวก็จะตามในส่วนของทางด้านตัวแม่นะคะ
ครับ
ว่ามีการเคลื่อนไหว
ตัวแม่กำลังตั้งลำได้สวยมากเลยครับ
อ่า
ที่ยังไม่ให้วันนี้เพราะไม่ต้องรีบก็ได้
ค่ะ
นะครับครับ
อืมค่ะจริงมี
มีพรุ่งนี้มีเวลาเลือก
หุ้นต้องถามแต่ไม่เป็นไรเอาหุ้นแค่นี้เดี๋ยวจำไม่ได้แล้วพี่
ตรงเป็น BKD 1 ตัวนะครับ
BKD <laughs> ค่ะ ค่ะ
กำหนดจุดคัดไว้304คัด1จุดนะครับ3บาทคัดอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับถ้ามันไม่ลงมาตรงนี้ผมเห็นแนวต้าน3.30 บาทครับ
อืมค่ะค่ะก็ต้องบอกได้ตอนนี้เอาภาพที่พี่โชเดะขึ้นจอนะฮะ
ครับ ครับ
ภาพก็โอเคนะพี่
ครับ
ครับ <laughs>
ตามนี้ นะฮะ
ต้องโอเคนะภาพนี้มีลิขสิทธิ์เฉพาะในช่วง Business Line เท่านั้นเองนะคุณผู้ชมที่เราขึ้นภาพนักวิเคราะห์แต่ละท่านนะคะ
ถูกต้องครับ ต้องเลย ฮะ
<laughs> ได้ค่ะ
ก็ ฝากไว้ครับ
การันตีขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ